คุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะโอ้โหจังหวัดนี้นะคะก็มีโบราณสถานที่สวยงามอย่างมากมายค่ะล่าสุดค่ะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้พิการทางสายตาเก้าคนค่ะคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อที่จะมาเที่ยววัดชัยวัฒนารามแห่งนี้นะคะโดยที่นี่เขามีโมเดลเสมือนจริงเลยพี่อู๋ให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสจริงๆแบบนี้เลยนะคะ
เพลงต้องมาด้วยนะ
นี่เลย โอ้ได้เลยนะ
อันนี้นะอ๋อเจ้าต้องมาเลยนะ
อ่าอ๋อเจ้าต้องมานะนี่คือโมเดลจำลองที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นโมเดลจำลองวัดชัยวัฒนารามนี่เลยค่ะที่ทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยกองทุนโบราณสถานโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ นะคะได้มอบให้กับทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาไว้ในช่วงของการปิดโครงการซ่อมบูรณะค่ะซึ่งทางนักท่องเที่ยวผู้พิการทางสายตากลุ่มนี้นะคะนับเป็นกลุ่มแรกค่ะที่ได้มาสัมผัสจริงค่ะสำหรับไฮไลท์สำคัญก็คือการชมโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามผ่านการสัมผัสโมเดลโลหะค่ะคุณผู้ชมโดยมีสัญลักษณ์อักษรเบลด้วยนะคะเพื่อผู้พิการทางสายตาให้ทุกคนเนี่ยได้ลูบคำเพื่อทำความเข้าใจและมองเห็นภาพของเจดีย์จากความรู้สึกค่ะ
อ๋อเหรอ ใช้จินตนาการเนาะ
ใช่ค่ะก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะพาเดินรอบวัดเลยนะคะเพื่อให้เห็นถึงความกว้างใหญ่สร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะคะทุกคนส่วนใหญ่นะคะมาครั้งแรกด้วยนะคะคุณผู้ชมและบอกว่าได้มองเห็นวัดชัยวัฒนารามและวัฒนารามแล้วจากความรู้สึกที่ได้สัมผัสจากโมเดลจำลองวัดชัยวัฒนารามแห่งนี้เนี่ยล่ะค่ะนี่นะคะเป็นนักท่องเที่ยวที่พิการทางสายตาก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาสัมผัสโมเดลนี้จริงๆนะคะ
อ๋อ ก็อยากให้ทุกที่มีแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นโมเดลแล้วก็มีอักษรเบรลอธิบายไปด้วย
อ่าก็คือ
ก็บางท่านก็อาจจะสื่อสารไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ใช้วิธีการเรียนรู้เนี่ยผ่านสัมผัสตัวอักษรเบรลนะฮะ
อืมเนี่ยค่ะเราได้เห็นชัดเป็นอักษรเบลก็ค่อยใช้ใช้มือไล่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 ไปนะคะก็ได้เรียนรู้ได้เหมือนกับว่าอ่าเนี่ยแหละโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามมีลักษณะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ทางไกด์ก็พาไปเที่ยวรอบๆโบราณสถานก็ได้สัมผัสถึงความรู้สึกอ่ะพี่อู๋บรรยากาศที่มันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในโบราณสถานแห่งนี้นี่แหละค่ะ
นี่ โอ้ ดีจังเลยอ่ะ คิดแทนเหมือนกันคิดแทนคนไทยเนาะอย่างอย่างผู้พิการบ้านเราอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะน้อยนะที่จะได้ไปเรียนรู้ไปสัมผัสอ่ะเพราะบางทีการสื่อสารมันก็ลำบากยิ่งยิ่งมองไม่เห็นยิ่งไปกันใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
แต่แบบนี้ดีมากเลย
แล้วยิ่งถ้ามีการจัดในหลายที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นไฮไลท์ที่มัสโกคุณผู้ชมคาดว่าสามารถที่จะดึงเม็ดเงินมหาศาลนะคะสู่ภาคการท่องเที่ยวของไทยได้อย่างแน่นอนเพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าภาคการท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
เนาะ Welcome to Thailand ตึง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 นี่
Amazing Thailand.